เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา เที่ยวสวนปาล์มครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันดีกว่าครับว่าเขาชื่ออะไรสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับช่วยแนะนำชื่อด้วยครับ
ตาเสียงครับตาเสียง
เสียงแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ตำบลอมตูมครับตำบลอมตูม
อำเภอ
พนัสจังหวัดชลบุรีครับ
ครับผมแล้วอันนี้ <coughs> คุณน้าเสียง ปลูกปาล์มนี่มากี่ปีแล้วครับ
6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีเลยครับแล้วไอ้ก่อนหน้าเนี้ยที่จะมาใช้ตัวเนี้ยคุณครูใช้อะไรมาบ้างครับ
ก็ใช้สารพัด ปุ๋ยครับไม่ได้เรื่องแค่นี้จบ
<laughs> ก็คือใช้มาทุกตัวแล้วไม่ได้เรื่องพูดแบบง่ายๆเลย
ง่ายๆเรื่องจริง
ครับผม <laughs> แล้วได้มีโอกาสมาใช้ตัวนี้ใครเป็นคนใช้ครับ
พอดีพวกเขาแนะนำก็เลยเรามาลองดูใช้แล้วมันก็ได้ผลดีนะ
ครับผมอันนี้ใช้กับใช้แล้วมันความแตกต่างเป็นยังไงครับช่วย
ครับผมปาล์ม มันก็ดีกว่าที่เคยใช้อะเนาะมันจะออก ไม่ขาดทลายไม่ขาดคอนะ
ครับผม ออกไม่ขาดคอคือมันออกตลอด
มันออกตลอดไม่ขาดคอมา
ครับผมแล้วใบปาล์มผิวปาล์มเป็นไงบ้างครับ
เขียวดี อะไรทลายก็ดีนะน้ำหนักก็ใช้ได้
ครับผม ครับผมก็คือใบเขียว ครับอันนี้คุณครับผมเนี่ยคุณครูเสียงบอกว่าผิวก็ดีใบมันก็สวยแล้วแดงตัวไหนครับช่วยชูหน่อยครับตัวไหนครับ
ทลาย ทั้งคู่เลยยืนยัน
อันนี้โสมแดงควิกบวกอะมิโนเพื่อนบ้านหรือพวกกันก็ได้แนะนำให้คุณครูลองเอาตัวฟิกมาใช้แล้วคุณครูบอกโอ้ประทับใจมากครับมาฉีด
เฟกโนให้คุณ นะ
ครับผมเนี่ยคือปาล์มของคุณครูเสียงนะครับเนี่ย คุณครูบอกมันออกมันไม่ขาดเลยครับ
ไม่ขัดคอเขาเรียกไม่ขัดคอไงมันออกตลอด
ครับผม โอ้คุณครูบอกเอาไป 1000% เลยครับมันออกนะครับ
พร้อมกับเขาจะบริการอันนี้ผมไง
<laughs> ครับผมอันนี้ของคุณครูครับคุณครูยืนยันเต็มที่เลยครับว่าคุณครูบอกเดี๋ยวผมต้องยกลังครับเพราะมันของคุณครูนี่ปาล์มทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ไปใส่ได้นะ
ตรงนี้นะประมาณ
ไม่ถึง40-50 พาด
ตอนนี้สวนปาล์ม50 ไร่ตามผมมาดูครับนี่โอ้โหดูครับ
แล้ว
เนี่ยครับมันทุกต้นเลยครับอันนี้ผมจะพามาดูไม่ใช่ว่าเป็นบางต้นเนี่ยครูเสียงบอกมันออกทุกต้น เนี่ยครับดูครับดูนะครับแน่นคอหมดเลยครับเอียดเลยครับ ต้นเล็กต้นน้อยแต่ข้างในครับติดดินเลยครับลูกเต็มคอเลยครับเนี่ยแล้วใบ คือใบจะสวยมากครับ ใบเขียวสวยมากครับ เนี่ยสังเกตที่ใบครับใบเขาจะโอ้โหนี่กลางวันครับแดดร้อนครับดูสังเกตใบไหมครับเนี่ย ใบก็จะเขียวสวยมากครับ แล้วเรามาดูทลายใกล้ๆครับ คุณครูบอกมันหาคนงานยากครับอยากจะฉีดสัก15 วัน 15 วันฉีดครั้งแต่ทีนี้ว่าไม่คนงานหายากครับ เขาฉีดคุณครูบอกถ้าฉีดต่อเนื่องน่าจะดีกว่านี้นี่ขนาดว่ามันนานๆฉีดทีนะครับ เห็นไหมครับทลายสุดยอดไหมครับ ครับผมไม่ลองไม่รู้ครับนี่คือสวนปาล์มของ คุณครูเสียงครับครับผมไม่ลองไม่รู้ครับนี่คือครับตัวจริงเสียงจริงครับคุณครูเสียงโอ้กว่าจะได้เจอท่านนี่นานมากครับครับผมก็ต้องขอ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก คุณครูเสียงและขอขอบคุณ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่โสมแดงควิกบวกอะมิโนมาเพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต พลิกชีวิตเกษตรกรครับครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ